ปลูกพืชบ่กี่ชนิดแต่ว่ามีผลผลิตหมดปี
น้ำบ้านเฮาก็บ่พอขายแล้วค่ะของที่เพิ่นกินได้ซุมื้อถึงเฮาเป็นนายเจ้าของ
เด้อครับ
แต่เฮาอยากได้หลายเฮาก็เฮ็ดเอาหลายเฮาคิดว่าเฮามีอยู่มีกินแล้วก็มีรายได้เข้าทุกมื้อพอได้ใช้จ่ายในครัวเรือนก็ดีแล้ว
ยืนยันว่าอยู่ได้แน่นอน
อยู่ได้แน่นอน
ออนซ่อนกล้วยแห้งครับพี่น้องคุณนะบื้ย สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับเมื่อนี้บานิวสิพามาอัปเดตแปลงของน้องลี่สากลวันชมที่เพิ่นลาออกจากงานประจำมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับเด้อ พิกัดบ้านคูเมืองตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนี่ครับเจ้าของแปลงน้องลี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครบจักปีแล้วครับ
น่าจะใกล้จะ2 ปีแล้วค่ะ
ใคร2 ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ที่เป็นไทย <laughs> เอาคอนเซปต์เฮาจังไดนี่คือมีแต่ของอยู่ของกินแถมเป็นจังไดครับ
เฮาปลูกของที่ขายง่ายท้องตลาดต้องการคือในชุมชนเฮาจะเป็นบักฮุ่งกล้วยแล้วก็บักบวบที่ขายได้ทุกมื้อนะคะ
ครับ ผลผลิตเพิ่นหมดปีบ่ครับ
ค่ะเบิดปีค่ะ บักบวบเฮาก็สิมีซ้อนรุ่นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ
โอ
บักฮุ่งนี่ก็จะมีรุ่นน้อยเรื่อยๆคือกันค่ะนี่
้
จะมีตลอด จนฮอดเกี่ยวข้าว ต้นใดมันอันนี้แน่เฮาก็สิปลูกเสริมไปเลยค่ะเพราะว่ามันเป็น บักฮุ่งไผอยากบักฮุ่งเพิ่นจะมาสวนนี้เลยค่ะเพิ่นยามมื้อเช้าหรือยามมื้อแลงเพิ่นก็จะแวะมาค่ะ
ครับ ว่าไงได้ขายอยู่หมดปี
ค่ะ
คนกินดีแห้งเนาะครับ
ดีแฮง
กินจังไดก็บ่เบื่อ กินซุมื้อก็บ่เบื่อ <laughs> เอาพันธุ์หยังนี่ครับเพิ่นคือดกแท้
อันนี้ จะเป็นพันธุ์ดำเนินแต่ว่านี่เพิ่นอาจจะอันนั้นแน่แล้วเพิ่นก็เลยเป็นหน่วยปุ่มถ้าเป็นดำเนินแบบนึงก็จะเป็นหน่วยยาวอยู่ค่ะ
ครับ
มันจะเป็นตัวนั้นเขาเอิ้น อันนั้นนะ
แขกนวลบ่
ดำเนินแต่ว่าดำเนินตัวนี้มันจะเป็นตัวแม่ตัวนั้นจะเป็นพันธุ์กระเทยจะยาว
โอ้ครับครับขนาดตัวแม่ยังดกบัดนี้เนาะเฮ็ดจังไดเพิ่นคือดกแท้ครับ ดู
ตัวนี้เป็นแซงพร้อมค่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นจังได๋จังดกแท้นี่ติดอยู่ว่าซั่นก็บ่เบิดจักเทื่อ
ครับ โอ้เป็นอยู่เรื่อยๆเพิ่นอายุจักปีนี่ครับ
ได้ น่าจะส้นปีแล้วตัวนี้
โอ้1 ปีเนาะ
เห็นตั้งแต่พี่ขึ้นมาเลย
ป๊าด เงากับบักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องนี่ครับพุ่นนะครับพุ่นนะ เอานอกจากโซนนี่อเจาะนี่สิมีบักฮุงแล้วก็มีกล้วย
ค่ะตัวนี้จะเป็นกล้วยพระเทศ
ครับ
ตัวนี้จะอยู่ที่12
นะ
หวีน่าจะอยู่ที่12 หวี
น้ำว้าพระเทพ
ค่ะ
โอ้ยกล้วยเพิ่นกับพุ่นนะครับพี่น้องเป็นตอนซ่อนแห้ง ครับว่าง่ายๆเหตุผลในการเลือกอันกล้วยกับบักฮุงของเฮานี่ก็คือว่าเพิ่น ได้ขายหมดปีบ่ครับ
ค่ะกล้วยนี่ก็มีการจองไว้อยู่ด้วยค่ะ สั่งจอง
ลูกค้าสิซื้อนี่ต้องจองล่วงหน้า
ค่ะจองค่ะลูกค้าจะมาสั่งจองไว้เลย
โอ้ ครับเวลาเขาจองนี่เขาจองอย่างไหนเป็นเครือป่ะครับ
จองยกเครือเลยค่ะ
จองยกเครือเลย
ค่ะ
โอ้
กะว่ามันแก่เพิ่นก็สิให้ยกเครือไปส่งเลย
ครับ นี่ฟังนี่พี่น้องใกล้ๆกันนี่ก็บักบวบ นะครับเนาะ อันนี้ก็ปลูกได้หมดปีป่ะครับเนี่ย
ปลูกได้เบิดปีค่ะ
เป็นอยู่หมดปีเลย
เป็นอยู่เบิดปีเลยขายอยู่เบิดปีคือกัน
โอ้แสดงว่าปลูกพืชบ่กี่ชนิดแต่ว่ามีผลผลิตหมดปี
แม่น
ทำไรได้หมดปี
ทำอะไรเบิดปี
โอ้ <laughs> กล้วยนี่ใส่ปุ๋ยหยังให้เพิ่นครับคือหน่วยใหญ่แท้
กล้วยนี่ก็จะใส่ปุ๋ยคอกเฮาเป็นขี้ไก่ค่ะ เป็นปุ๋ย ทั่วไปเฮาปุ๋ยหมักก็ได้ส่วนมากเฮาก็สิใส่เป็นปุ๋ยหมักใส่ บักฮวงเฮาก็ใส่กล้วยไปนำ
ครับ ผสมผสานใส่เทิงอันขี้ไก่เทิงปุ๋ยเคมีน้ำนิดนึง แต่ว่าต้นใหญ่แห้งนอกครับ
ต้นใหญ่สมบูรณ์
ครับ
เพิ่นจะบ่ค่อยหักกล้วยพระเทพ ต้นเพิ่นจะแข็ง้แรงดีแฮง
โอ ผุ่นเบิงเด้อครับพี่น้องนี่ต้นนี้ขนาดบ่ทันแก่เนาะครับเนาะ
ย่างอยู่ค่ะ
หน่วยบักใหญ่นี่นะครับนี่ปกตินี่ขายเครือจักบาทครับ
จะขายยกเครือจะขายหวีละ25 บาท
หวีละ
ค่ะ
25นับหวีใส่กันเลย
นับหวีใส่กันเลย
ห่วยเครือนี่ก็สิ300พุ่นที่นี่
เครือนี่น่าจะได้300อ่ะ
<laughs> เอาผลผลิตนี่เขาไปขายได้ครับ
อ๋อ ผู้เพิ่นที่มาชมสวนเพิ่นเห็นเพิ่นกระจองไว้ค่ะ
ครับ
บางคนเพิ่นมาชมสวนมาซื้อบักฮวงแล้วก็มาเห็นกล้วยบางคนก็อยากได้ เครือนี่มาสั่นคันมันสุกเอาไปส่งเด้อเพิ่นก็สิสั่งจองไว้พอมันสุกเต็มที่เฮาก็จังไปส่งเพิ่น
โอ้ แสดงว่าไม่ต้องไปรอขายยาก
บ่ค่ะกล้วยนี่บ่ได้ลอก
สุดยอดจะเป็นง่ายนะครับเนาะ โอ้นี่พื้นที่เพิ่นปลูกนี่ก็ข้างบ้านเองนะครับพี่น้องนี่
ข้างบ้าน
กล้วยบักฮุงข้างล่างก็มีบักพริก
บักพริกค่ะบักพริกนี่ก็ขายได้เบิดปีคือกัน
บักพริกกะเพรา
กะเพรากะสิ
ครับ พูน
บ่ค่อยปลูกหลายเป็นส่วนหน่อยในอยู่กะเพรา
ออนซ่อนกล้วยแห้งเพิ่นนะครับ ออนซ่อนกล้วยแห้งครับพี่น้องพุ่นนะบื้อ ลำต้นอวบแห้งนะครับพันธุ์นี่พุ่นนะปลูกกล้วยทั้งหมดประมาณจักหลุมครับ
อยู่นี่น่าจะเกือบร้อยแล้วเลยค่ะนี่กล้วย
ครับ เป็นร้อยแล้ว
ค่ะขยายออกไปข้างนอกพร้อม
โอ้ พุ่นต้นหนึ่งบักหลายหนึ่งเนาะครับ
ต้นนี้ก็เป็นตัวนั้นจะเป็นน้ำว้าตัวนี้เป็นน้ำว้าพระเทพมันจะมีหลายสายพันธุ์
เพิ่นอายุจักปีนี่ครับกล้วยนี่
กล้วยนี่เพิ่นถอกตอนเพิ่นได้8 เดือนค่ะ
ครับ
เพิ่นบ่ได้ต้นปีเลย
แสดงว่านี่ รุ่นใดรุ่นแรกบ่นี่
รุ่นแรกค่ะ
โอ้รุ่นแรก
ต้นแม่เพิ่น
ตอแรก
ตอแรก
ครับผม ปลูกทุกอย่าง เอาเฮาปลูกพวกนี้นี่เฮาได้ขายแน่นอนเนาะครับเนาะ
ได้ขายแน่นอน
ขายง่าย
ขายง่าย
กล้วยบักฮุงคนกินอยู่หมดปีนะครับพี่น้องเด้อไปเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งทางหลังครับ มีทุกอย่างเลยสวนเพิ่นนี่ทั้งหมดจักไร่บ่ครับน้องลี่
4 ไร่เรื่องเฮาเฮ็ดหน้านำค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้ากับตัวนี้จะเป็นข้าวแท้
ครับ
แต่ว่าเฮาก็ ดัดแปลงว่าปลูกเป็นถั่วเป็นมะแตงแต่ว่า ตัวนี้เป็นหน้าเขาแต่ว่าเฮาดำเอา
เฮ็ดนาพร้อม
เฮ็ดนาสองงาน
ครับ โอ้แต่ว่าวิธีการคือเฮาเฮ็ดคันแท้ใหญ่ๆ
พ่อได้ปลูกนี่เบิ่งหน่วยบักถั่วเฮา
คันแท้นี่สิประมาณหัวสิบ่2-3 เมตร2 เมตรกว่าอยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
ครับ แทนที่เฮาสิปล่อยคันแท้ทิ้งไว้เฮาก็ปลูกบักถั่ว
ค่ะ
ครับบักถั่วนี่ปลูกได้หมดปีบ่ครับ
ปลูกได้เบิดปีคือกันค่ะ
โอ้ บักเทิงบักถั่วนำบักแตงนำ
บักแตงอยู่ข้างนี่บักแตงอาจมันอาจจะหึมแน่เพราะเพิ่นใกล้น้ำถ้าฝนมันเล็งแห้ง
ครับ
แต่ว่าถ้าขาดฝนเนี่ยจะได้ดีอยู่ถ้าเป็นคันแท้
โอ้เอาพวกนี้ของพวกนี้เฮาไปขายไสครับบัดบักถั่วบักแตง
ขายน้ำบ้านเฮากับบ่พอขายแล้วค่ะ
คนซื้อง่ายแฮงเนาะครับ
ซื้อง่ายของที่เพิ่นกินได้ซุมื้อ
สุดยอดครับพี่น้อง ซุมื้อนี่เห็นพี่น้องไปตลาดนัดกับไปซื้อพวกนี้แหล้วเนาะ
ค่ะ
บักถั่วบักแตง
บักถั่วบักแตงบักพริก
บักพริกบักฮุง
บักฮุ่ง
<laughs> แทนที่ปลูกได้ บ่พากันปลูก ครับ พี่ทั้งหลัง โซนนี่เป็น นี่หลังบ้านเนาะน้องลีเนาะ
ค่ะเป็นหลังบ้าน
หลังบ้านเพิ่นก็มีแต่กล้วยกับบักฮุงนะครับเพิ่นเน้นแห้ง แสดงว่าขายดีอีหลีครับพี่น้องนี่ บักฮุงนี่ปลูกยากบ่ครับ
บ่ค่ะปลูกบ่ยาก
เฮาเฮ็ดจังไดเฮาเบี้ยมาบ่
เฮากล้าเองค่ะ
บ่กล้าเองบ่นี่
กล้าเอง
หมายถึงว่าเฮาซื้อในมาหรือซื้อหน่วยมากินครับ
นี่ค่ะ ไล่มานี่เฮาเอาจาก หน่วยที่เฮาปลูกอะเฮาจะเอาพันธุ์หน่วยใดมันงามเฮาเอามา กล้าเอาเองมาเอาแนวเอง
ครับ
เฮาบ่ได้ซื้อเพิ่นเลย
โอ้ ซื้อบักฮุงมาอาจสิเป็นบักฮุงเฮิมจังซี่บ่
ก็ได้คือกันค่ะแต่ว่าให้มันสุกแล้วเฮาก็มาเอาแนวเพิ่น
ครับ
ตัวนี้มันสิเป็นต้นแม่มันจะเป็นหน่วยแบบนี้
โอ้ต้นนี้ก็พันธุ์หยังครับเนี่ย
พันธุ์ดำเนินคือกันอยู่แต่ว่าจะเป็นบักฮุงแม่มันสิสั้นแต่ว่าบักฮุงผู้เนี่ยมันจะหน่วยยาว
โอ้ สรุปนี่คือเป็นหน่วยหมดเลยทั้งผู้ทั้งแม่ทั้งกระเทย
ปูนี่จะบ่เป็นแต่ว่าจะมีเป็นบางต้นเฮาอาจจะบ่จงไว้หลายค่ะ
ครับ เป็นอยู่แต่ว่าคือว่าเป็นหน่อย
บักฮุงผู้มันจะเป็นน้อยต้นแต่กี้อาจจะบ่มีเลยเดี๋ยวนี้มีแน่อยู่ถ้ามันเป็นต้นผู้เฮาจังค่อยฟันทิ่ม
โอ
เฮาสิจงไว้บ่หลายแต่ว่าเป็นต้นกระเทยกับต้นแม่เฮาจงไว้
้ ครับ สุดยอดปลูกหยังก่อนครับนี่บักฮุงกับกล้วยนี่
ปลูกกล้วยก่อนค่ะ
ครับ
มาตามด้วยบักฮุง
เพิ่นก็อยู่นำกันได้เนาะครับ
อยู่นำกันได้
โอ้ เพิ่นก็สิปลูกห่างกัน ประมาณ2-3 เมตรนี่แหละเนาะ กล้วย ครับกระปูบักฮุ่งใส่ร่องกลาง นะครับ
แต่ว่าบักฮุ่งนี่ต้นบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าเพิ่นหัน เป็นต้นแม่แต่ว่าเพิ่นหันดก
ครับ
เก็บขายหลายรอบเลยเด้นี่ตั้งแต่ต้นอยู่พี่
ตั้งแต่ติดดินเลย
ตั้งแต่ติดดินเลยต้น
ขายมาเรื่อยๆครับ
ขายมาเรื่อยๆ
เอาน้องลี่ครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำเกษตรเอาได้หยังเนี่ยครับ
เฮาก็ได้ความสุขได้มีอยู่มีกินบ่ได้ซื้อเพิ่นบักฮุ่งเฮาก็มีเฮาอยากตำบักฮุ่งเฮาก็มีตำบักถั่วเฮาก็มีบักแตงเฮาก็บ่ได้ซื้อเพิ่นได้ซื้อแต่สิ่งที่เฮาปลูกบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้ำปูน้ำปลาหรือว่า ผงชูรสจังซี่ค่ะเฮาต้องไปซื้อเพิ่นอยู่หรือว่าสิ่งที่เฮาเลี้ยงบ่ได้คือเป็นเนื้อหมูแต่ว่าปลาเนี่ยเฮามีอยู่ตลอดมีทุกปลาอยู่ในสาเฮาเฮาก็เอาขึ้นมากินได้ค่ะ
ครับ โอ้ ทุกอย่างเลย ล่าสุดก็เห็นซื้อรถใหม่พร้อม
<laughs>
<laughs> ก็คือเฮาเก็บหอมรอมริบจากการเฮาขายของในสวนนี่บ่
ก็หลายหลายสิ่งหลายอย่างมาร่วมกันค่ะก็บ่แม่นว่ามีแต่ขายของ
ครับ จากแต่กี้บ่มี
จากแต่กี้บ่มี
ครับ โอ้ คิดบ่ว่าเฮามาอยู่บ้านซื่อๆจังซี่เฮาสิแล้วก็มาเฮ็ดเกษตรปลูกกระจอกกระแจกจน สามารถมีเงินเก็บจนซื้อรถได้
เฮาก็บ่คิดว่าเฮาสิมีเฮาคิดว่าเฮามีอยู่มีกินแล้วก็มีรายได้เข้าทุกมื้อพอได้ใช้จ่ายในครัวเรือนก็ดีแล้ว
ครับ
แต่ว่า ผลผลิตจากกล้วยถ้ามันมีจริงๆนะมันก็ขายได้ดีอยู่ค่ะ
อืม
คือนั่นมันก็ใกล้สิพอขายแล้วแต่ว่ามันถอกใส่แหลงมันจะหน่วยบ่สมบูรณ์แฮง
โอ
ถ้ามันถ้อกใส่ฝนน่ะมันจะหน่วยใหญ่
ครับ
แต่มันเริ่มมูลแล้วเริ่มจะได้ตัดผลผลิตแล้ว
อืม แต่ข่าวว่าซื้อรถนี่ก็ซื้อเงินสดพร้อม
ค่ะโอ้ยมันบ่หลายคือเพิ่นบ่ได้ออกมือแรกมันก็
ครับ
ทุกคนก็อาจจะซื้อได้คือกัน
เออ รถมือสอง
รถมือสอง
ครับบ่หลายดอกคันละ4-5 แสน
อ่า
<laughs> เฮาดีใจนำเด้อครับพี่น้องเด้อ ตอนเฮ็ดงานอันประจำบ่มีเงินซื้อรถ เนาะ
ตอนเฮ็ดงานประจำนั่นเอาไปซื้ออย่างอื่นหลายกว่า
ครับ แต่ว่าตอน
ตอนนี้มันมีรถก็พอได้แก่ปุ๋ยนี่ แก่ ปุ๋ยเคมีแน่แก่ปุ๋ยคอกแน่เฮาบ่มีรถเฮาต้องไปจ้างเพิ่นเฮาก็เลยมีพอได้ใช้
อืม
สวนเฮาต้องแก่ ปุ๋ยเคมีแน่แก่ปุ๋ยคอกเฮาต้องไปเอามาจาก หม้องอื่นนำนะคะมันต้องใส่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นขึ้นมาแล้วเด้บัดเฮาบ่มีรถเฮาต้องได้จ้างเพิ่นถ้าเฮามีของเฮาเฮาก็ไปแก่เองได้
ครับ โอ้
แต่เฮาก็บ่ได้เอาแบบ มือแรกหรือว่าหรูหราเกินไปเฮาเอาพอใส่
แสดงว่าตอนนี้ก็ซื้อถึงสิซื้อรถแต่ก็บ่มีหนี้มีสิน
ค่ะ
ครับ
รถนั้นบ่ได้มีหนี้กับรถ
โอ้สบายสบายใจแฮงเนาะอยู่แนวนี้เนาะครับ ถึงสิมีรายได้บ่หลายแต่เฮาบ่มีหนี้มีสิน
ค่ะ
สุดยอดละอยู่แบบมีความสุขแบบอบอุ่นพุ่นครับ มีแต่ของกินหมดเลยนะครับพี่น้องแล้วเพิ่นปลูกรอบเลย เนื้อที่ทั้งหมด4 ไร่ มีทั้งบ่อปลาทั้งปลูกพืชผักปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
แต่ว่าค่าจะอยู่โซนผลค่าเหลืองค่าเหลืองกะ ถ้าขุดขายเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นจะได้อยู่โลละ18 บาท
ครับ มีผักบุ้งผักขะแยงกุ้งหอยปูปลา
ค่ะผักขะแยงก็มีผักบุ้งก็มี
ครับ
แต่ว่าผักบุ้งนี่จะปลาอาจจะขึ้นมากินได้เพราะว่าเป็นซ่านออกมาเพิ่นน้ำมันก็จะมาแน่
ครบ ครับผม
เพิ่นอาจจะขึ้นมา
ปลา ปลาก็มีหลากหลายชนิดแห้ง
ค่ะมีทุกชนิดแต่ว่ามันอยู่ในบ่อใหญ่บ่อน้อยอาจจะมีแต่ปลาดุก
ครับ พุ่นนะออนซ่อนกล้วยเพิ่นนะครับ พี่น้องพุ่นนะ กล้วยกับบักฮุง ตะไคร้ข่าตะไคร้พุ่นนะ
ตะไคร่นี่ก็ ยามนั้นเราก็เอาออกส่งได้ค่ะโลละ10 บาท
ครับ โอ้อัดแน่นโดยของกินของขาย ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ นี่เอา ฝากพี่น้องนิดนึงครับหลายๆคน ย่าน สมมติว่าออกมาแล้วมาเฮ็ดเกษตรย่านมันอยู่บ่ได้จังซี่ครับเฮาเฮ็ดจังได๋มันคืออยู่ได้ครับ
เฮาปลูกพืชที่ว่าตลาดบ้านเฮากินกันเป็นบักฮุงเป็นบักถั่วบักแตงเป็นกล้วยจังซี้เฮาก็พอได้ขาย ยังชีพเฮาไปเป็นมื้อๆได้ค่ะ แต่เฮาบ่ต้องไปลงทุนหยังหลายแบบถ้าจะปลูกบักพร้าวเฮาต้องคอยปลูกไปทีละขั้นละตอน แต่ว่าเฮาต้องมีบ่อน้ำที่สมบูรณ์อาจจะเป็น ขุดสระหลังบ้านหรือว่า ถ้าสิไปใส่น้ำบาดาลนี่ก็ อาจจะบ่ได้กินปลาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าเฮาขุดสระเฮามีสามารถได้กินปลาพร้อม ได้ใส่น้ำในสระเฮาพร้อม มันสิได้สองอย่าง
อืมครับ
ของปลูกเฮาก็ปลูกไว้นำขอบสระเฮาก็ได้กินค่ะแถมได้ขายทุกคนน่ะกินบ่หลายดอกค่ะ มันต้องได้เหลือกินแน่นอนล่ะขอบสระน่ะ ตะไคร้เฮาก็ได้ขายนะคะซุมื้อตะไคร้ข่าได้ขายเบิดซุอย่าง
ขอให้เฮาลงมือปลูก
แม่นค่ะ ขอให้เฮามีปลูกไว้แม่นเฮาบ่ได้ขายเฮาก็ได้กินเฮาบ่ได้ซื้อเพิ่นรายได้ส่วนหนึ่งเฮาก็บ่ได้ออกไป
ครับเก็บไว้เรื่อยๆ
ค่ะ
จนได้ซื้อรถ <laughs> เอาสรุปนี่อยู่ได้นะครับเนาะ
อายุได้ค่ะ
อยู่ได้นะครับพี่น้องขออย่างเดียวสำคัญที่สุดคืออย่าขี้คร้าน
ค่ะ
เนาะ
คอยเฮ็ดคอยทำไปค่ะ
เมื่อยก็เซาเมื่อย
เมื่อยก็เซามีแรง
ครับเพราะว่ามันบ่มีอาชีพหยังที่บ่เมื่อยดอกนะครับเด้อไปเป็นลูกจ้างเขาก็เมื่อยคือกันล่ะเนาะ
เมื่อยคือกันค่ะ
บ่เมื่อยแต่เฮ็ดเวียกเมื่อยถูกหัวหน้าด่าอีก <laughs> ไหนสิหัวหน้าไหนสิผู้จัดการแผนกไหนสิผู้จัดการฝ่ายไหนสิผอ.ไหนสิโน่นนี่นั่น <laughs> หลายชั้นเนี่ย อันนี้สบายใจเนาะ
ค่ะ
ครับบ่มีไผมาด่าเด้อครับ
นี่เฮาเป็นนายเจ้าของแต่เฮาอยากได้หลายเฮาก็เฮ็ดเอาหลาย ขยายพื้นที่ไปนำเรื่อยๆก็ได้ค่ะ
เอาปีแรกเฮาเฮ็ดหลายจังซี่บ่ครับ
บ่ทันหลายปานนี้เด้อหลังบ้านนี่บ่ทันมีเด้เบานี่
บ่ครับ
แม่นกำลังเริ่มเป็นต้นน้อยๆขยายมาเรื่อยแต่กี้มันจะมีแต่อยู่ขอบสระ เฮาก็เบิ่งไว้นำว่าเฮาสิดูแลได้ส่ำใดเพราะว่าวัชพืชเฮาก็มีเด้ หน้าฝนนี่วัชพืชจะขึ้นเร็วค่ะ
ครับ
วัชพืชเฮาก็จะเกี่ยวแล้วก็ถมเหงามันบางครั้งเฮาก็เกี่ยวให้เพื่อนบ้านก็ได้เพราะว่าหญ้ามันจะขึ้นไวเพราะว่าเฮาใส่ปุ๋ยคอกนี่ มันจะอุดมสมบูรณ์ด้านหญ้าแห้ง
ครับ
หญ้าหลาย
ก็ค่อยถอนค่อยเกี่ยวออก
เกี่ยวออกค่ะอยู่นี่จะบ่ค่อยฉีดยาค่ะ
โอ้ แสดงว่า2 ปีนี่เฮาก็ทยอยเฮ็ด
แม่นค่ะเฮ็ดเรื่อยๆแม่นค่ะ
เรื่อยๆเป็นโซนๆเป็นหม่องๆโอ้หม่องนี้ใหญ่แล้วเฮาก็ยังย้ายมา
แม่นค่ะตอนนี้เพิ่นขยายออกไปด้านนอกแล้ว
ครับ
ด้านนอกคือ ตรงทุ่งนาเลาะขอบถนนน้ำคันแท่ข้างนอก
อืม
เฮาก็ปลูกกล้วยออกไปเสริมไปเรื่อยๆขยายกิจการ
ขยายกิจการ
คอยดูแลไปค่ะม่วนนี่ใหญ่เฮาก็
<laughs>
ปล่อยไว้ไปดูแลต้นน้อยไปนำ
อ่า
นาที่จะดูแลยากคือหน้าแล้งเพราะว่าน้ำเฮาอาจจะบ่พอสิบ่สมบูรณ์
ครับ
ถ้าปลูกหลายแห้งน้ำบ่พอมันก็จะตาย
สรุปแล้วตอนนี้ที่เต็มพื้นที่แล้วเนาะครับเนาะ
เต็มแล้วค่ะ
แห่งเฮ็ดแห่งมวลนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะเดี๋ยวให้น้องลี่ฝากช่องทางการติดต่อหนะครับ
ช่องทางการติดต่อทาง Facebook สากลวันชมเบอร์โทร 0986238108
ครับผมพยายามมาเบิงได้นะครับเด้อ
เขามาเยี่ยมชมมาเบิ่งไอเดียก็ได้ค่ะ
ครับ เป็นกำลังใจให้เกษตรกรยุคใหม่เนาะ
ค่ะ
ครับ ยืนยันว่าอยู่ได้แน่นอน
อยู่ได้แน่นอน
โอเควันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องลี่นะครับ ที่ให้พาเยี่ยมชม เปลี่ยนไปหลายนะครับ สวนพี่น้องมีแต่ของอยู่ของกิน ปีแรกมาบ่หมองนี้บ่ทันมีเนาะ
แม่นค่ะ
ครับบ่ทันปลูกเพิ่นก็ทยอยปลูกทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเด้อขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมรายการคลิปหน้าพอกันไหมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ